สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่หาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมวันที่สามสิบวันจันทร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า อ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ขอแนวทางรัฐบาลไทยกันเข้ามาเราจะอดใจรออีกสัก นิดหนึ่งเนาะจ้าเดี๋ยวแอดจอยลงให้เนาะจ้ารัฐบาลไทยใกล้เข้ามาแล้วจ้า สำหรับผลฮานอยของมื้อวานจ้าวันที่ยี่สิบเก้าจ้า เด่นสองตัวจ้าหกกับเก้าวิ่งรูดสำหรับผลเฉพาะกิจ หกสองสามห้าสี่อ่ะเฉพาะกิจพลาดไปเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษจ้าบนหนึ่งหกสามหกสามจับคู่พลาดไปเนาะจ้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งมาหกสามเนาะจ้ามาเด่นหกวิ่งรูดหกจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นำไปวิ่งไปรูดไซวิ่งไซรูดหกสามตรงตรงเนาะจ้าเฉพาะกิจอ่ะพิเศษบนจ้าลากสามสี่พลาดไปจ้าสำหรับปกติ ศูนย์ห้าศูนย์บนพลาดไปจ้าล่างออกหกแปดจับคู่เข้ากันไปตรงๆหกแปดจ้ามาตัวเน้นเต็มเต็มเด่นหกวิ่งรูด หกมาจ้าสำหรับ วี ไอ พี ของเราผ่านไปเราจะพ้นออกสี่ สี่ ห้า แปด สี่ อ่า สำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่ยี่สิบเก้าโอ้โหมือนี่เขาหน่วยสุดเนาะจะมารอบ ปกติรอบเดียวเนาะจะตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจะใส่วิ่งใส่ดูฐานะไปวิ่งไปรูดด้วยกะหกสามตรงตรงหน่อยพิเศษเนาะจะยินดีกับคนติดตามด้วยจ้ะแต่ว่าเขาหน่วยสุดไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะ อ่ะตามกันต่อลุ้นกันต่อกับ ฮานอยมัดรวมของวันที่สามสิบจ้าวันจันทร์มื้อนี้มีแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้า แนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมือมือนี้เด่นอยู่ที่ ศูนย์กับเจ็ดวิ่งลูดจ้า จับคู่เด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ตามด้วยเจ็ดหนึ่ง กันจ้า สองสี่ สองห้า สองหก สามตัวจ้า ศูนย์เจ็ดสอง สองเก้าเจ็ด ศูนย์สองสี่ สามเจ็ดแปด อันนี้คือสูตรสามตัวจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวขอเน้นอยู่ที่สามเจ็ดแปด ศูนย์สองสี่ ชุดกันเน้นอยู่ที่สองห้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดขอเน้นอยู่ที่ เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สองกับศูนย์สามจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่สามสิบมื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนอกจากเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า